วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ทีมงานช่างศักดิ์ชาย เลี้ยวไพโรจน์ คุณวาสนา ได้มาทาสีกุฏิ ได้มาทาสีศาลา องค์พระพุทธรูปปางประทานพร ที่วัดหนองหัวฟาน ที่สวนพุทธอุทยานวัดหนองหัวฟาน วันนี้ก็เก็บสีที่ยังไม่เรียบร้อยให้ดูงามตา ซึ่งศาลาหลังนี้ก็ได้รับแรงใจแรงศรัทธาจากคณะศรัทธาญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์ ได้ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทรัพย์มากบ้างน้อยบ้าง ได้มาทำศาลาครอบองค์พระขึ้นมา เป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชน อนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ